แต่รอบนี้ที่มันหนักขึ้น
ครับ
คือตัวของโดรน
ครับ
แล้วสิ่งที่เรียกว่าโดรนพลีชีพ
ครับ
คืออันนี้มันอันตรายเพราะว่าตัวกำลังพลเนี่ยมันไม่ต้องเอาเข้ามาหรอกแค่บังคับจากฝั่งตัวเอง
ครับ ใช่
แล้วมาปล่อยที่ฝั่งเรา
ครับ
แล้วมาสร้างการทำลายล้างได้ไม่ต่างจากจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด เลย
อืม
อันนี้มันก็เลยต้องดูว่าเราสกัดได้ไหมปรากฏความน่ากังวลอ่ะเมื่อวานข่าวค้นคนข่าวพูดคุยกับรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์สุเจตจันทรัง
ครับ ครับ
นะฮะท่านเป็นประธานบริษัท อาร์ วี Connect จำกัดและเป็นอดีตอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหานครด้วย
ใช่ครับ
ท่านบอกว่าจริงๆของไทยเนี่ยเรื่องการป้องกันแบบเบ็ดเสร็จมันยังไม่มีขนาดนั้นใช่ไหมฮะเออ
ใช่ครับคือจริงๆแล้วเป็นปัญหาของทั่วโลกนะครับ
อืม
เพราะว่าโดรนเนี่ยมันมีขนาดเล็ก และมันมีการปรับวิธีนะปรับกลยุทธ์ตลอดเวลาปรับเทคโนโลยีเปลี่ยนได้
ครับ
คือพอเขารู้ว่าเราเนี่ยสกัดด้วยวิธีนี้เขาก็ไปแก้มา
อืม
แล้วมันแก้ง่ายเพราะมันเป็นเครื่องลำเล็กๆเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ลงทุนไม่เยอะ
อืม
ไม่ต้องมาตั้งงบประมาณก่อน จะซื้อต้องรอสองปีสามปีเลยไม่ต้องคือทำได้เลยผลิตได้เลยนะเขาก็เลยบอกว่ามันจะป้องกัน
ฮะ ฮะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้ แต่มันวิธีป้องกันมันก็มีนะครับแล้วก็เราก็ทำอยู่ทุกทุกช่องทางนั่นแหละ
อ่า แล้วก็มีหลายวิธีอย่างเช่นวิธีง่ายสุดใช้เป็นตาข่าย
นะครับ ครับ ครับ
คุณผู้ชมจะเห็นว่าของกัมพูชาเนี่ยเขาก็กลัวนะ
อืม
ที่ปราสาทตาควายก่อนหน้าที่จะโดนถล่มเนี่ยก็ใช้ตาข่ายขึงเลย
ครับ ใช่
ขึงรอบเลยอันนี้คือป้องกันเบื้องต้นคลุมพื้นที่ป้องกันโดยเฉพาะโดรนพลีชีพที่จะพุ่งเข้าชน
อืม
มันสามารถจะลดแรงปะทะได้และอาจจะทำให้หัวชนวนระเบิดมันจุดไม่ได้
ครับ เพราะว่าจริงๆแล้วพอแรงแรงปะทะเนี่ยคือไอ้ตัวโดรนต้องบินเร็วประมาณหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง
อ่า ครับ
เพื่อให้อ่าพอชนกับเป้าหมายปั๊บเนี่ยอ่าจรวดหรือระเบิดนั้นมันแตกถูกไหมครับ แต่ถ้าความเร็วมันไม่ถึง
ครับ
แรงปะทะมันก็จะน้อยลงมันก็จะไม่ระเบิดนะแล้วก็อย่างที่คุณยอดพูดเมื่อสักครู่เนี่ยที่บอกว่าความร้ายแรงมันเหมือนกับเป็นจรวดเลยหรือระเบิดเลยเนี่ยเพราะว่าตัวที่ติดกับโดรนมาเนี่ยมันคือกระสุนปืนคอ
อืม อ๋อ อ๋อ
ใช่เหมือนที่ปืนคอเขายิงเราแหละแต่ใช้โดรนมาส่งแทน
ครับ คือมันแยกส่วนกัน
ใช่
คือมันติดมาเสริม
ใช่ครับ
อ่าก็คือใช้ตัวโดรนเป็นยานพาหนะนั่นเองเพราะฉะนั้นถ้าตัวเราตรวจจับหรือป้องกันโดรนได้ตัวระเบิดมันก็มาไม่ถึงเรา
อืม ครับ ใช่ครับ
คราวนี้อีกระบบหนึ่งที่เราก็ใช้อยู่เยอะเหมือนกันนะครับในกองทัพไทยเนี่ยคือระบบแอนตี้โดรนอันนี้คือใช้เรดาร์ตรวจจับฮะ
ครับ ครับ
ป้องกันไม่ให้โดรนเข้าสู่พื้นที่ควบคุม
ครับ
เรดาร์ชนิดนี้ตรวจจับได้แม้จะเป็นโดรนขนาดเล็ก
ครับ
อันนี้เรามีพอสมควรอยู่ไหมครับพี่ก๊อฟ
ใช่ครับ มีพอสมควรแต่ว่าต้องเข้าใจว่าชายแดนเรายาวเจ็ดร้อยกว่ากิโล
โอ้
มันก็ไม่สามารถที่ไปวางทุกจุดได้ ก็ต้องเลือกจุดที่สำคัญ
ครับ
ฉะนั้นบางจุดเนี่ยเขาก็ลักลอบเข้ามาได้นะครับ
อืม ครับ
ก็ต้องไปใช้วิธีอื่นในการในการสกัด
ครับ
คือต้องใช้หลายๆวิธีผสมกัน
อืมอีกหนึ่งเรื่องที่เรามีความสามารถในการทำได้ก็คือการกวนคลื่นสัญญาณ
นะครับ ครับ
ถ้ามีเครื่องกวนสัญญาณให้ย่านความถี่นั้นๆหรือหลายๆย่านความถี่พร้อมกัน อันนี้ก็จะป้องกันได้เพราะว่าคือโดรนมันมาด้วยความถี่ใช่ไหม
ใช่ครับอ่าเป็นความถี่ของคลื่นวิทยุโทรโทรคมนาคมนะครับว่าใช้ย่านความถี่ไหนโดยอาจารย์เนี่ยยืนยันชัดเจนเลยว่าไม่ได้เกี่ยวกับว่าโดรนนั้นผลิตจากค่ายไหนนะ
อืม อ่า
มาเพราะมันใช้ย่านความถี่แต่เราต้องรู้ว่าเขาใช้ย่านไหน
อืม
อ่าทีนี้ปัญหาส่วนหนึ่งเนี่ยก็เกิดจากว่าบางทีเนี่ยเราจะใช้ย่านความถี่บางย่านเนี่ยอาจจะต้องขออนุญาตกสทช.ก่อน
ครับ
อ่าเขาบอกว่าตรงเนี้ยถ้าเผื่ออ่าเป็นสถานการณ์การรบหรือประกาศกฎอัยการศึกเนี่ยก็น่าจะปลดล็อกตรงนี้เร็วๆเพื่อที่จะพอรู้ว่าใช้ย่านความถี่นี้ก็ใช้ใช้กับเขาเลยแล้วก็ไปสกัด
อืม ครับ
ในย่านความถี่นั้นได้
เออยิ่งเป็นกสทช.ด้วยซึ่งเป็นองค์กรที่อาจจะต้องบอกก่อนนิดนึงเพราะไม่นั้นเดี๋ยวอาจจะทำช้าเออ
อืม ครับ ครับ ครับเพราะว่าตอนนี้เห็นว่าประชุมยังไม่ได้เลยป่ะ
ครับแล้วก็เออมันมีหลายเรื่องมากของกสทช.นะครับแต่อย่างไรก็ตามก็ต้องพัฒนาระบบแอนตี้โดรนด้วยที่อาจารย์บอกให้สามารถทะลุทะลวงระบบการสื่อสารของฝ่ายตรงข้ามได้
ครับ ครับอืม ครับ
คราวนี้เราไปดูรูปแบบของโดรนที่เขาใช้นะ
ครับ
ไอตัวโดรนพลีชีพเนี่ย
ครับ
เรียกอีกอย่างว่า เอฟ พี วี
ครับ
อ่า เอฟ พี วี ยู เอ วี
ครับคือ ยู เอ วี เนี่ยหมายถึงโดรนอยู่แล้วคือหมายถึงอากาศยานไร้คนขับคือ
อืม
unmanned aerial นะครับ vehicle นะครับอันนี้ก็คือโดรนนั่นเองนะครับคือเมื่อก่อนนะเขาเรียก
ฮะ
ยู เอ วี นะครับแต่ เอฟ พี วี เนี่ยคือ first person view คือมันติดกล้อง
อ่า
แล้วก็คนที่บังคับเนี่ยก็จะเห็นภาพสดเหมือนเข้าไปอยู่ในโดรนอะแต่จริงๆเขาบังคับอยู่อีกที่หนึ่ง
อ่า ฮะ
มันเหมือนการเล่นเกมอะครับ
เหมือนขับเครื่องบิน
ใช่
ฮะ
อ่าเหมือนเหมือน simulator นะครับคล้ายๆอย่างนั้นซึ่งต้องมีทักษะนะในการทำทีนี้พอ
ครับ
ทำอย่างนี้เนี่ยเขาก็จะสามารถที่จะบังคับทีนี้ตัวโดรนที่ตัวเป็นตัวนำเนี่ยมันจะมีอีกแบบหนึ่งคือ ตัวนี้ติดระเบิดมาเลยนะครับแล้วก็ไปพุ่งชนเลยเป็นกามิกาเซ่โดรนกับอีกแบบหนึ่งคือเป็นโดรน
อืม
leader โดรนอะ lead โดรนอะก็คือเป็นโดรนที่ตัวนำตัวคล้ายตัวนำวิถีแล้วก็มีโดรนลูกของมันอะตามมาเป็นฝูง
ครับ อืม
อาจจะสามลำห้าลำสิบลำนะครับแล้วก็พอถึงเป้าหมายเนี่ยตัวที่เป็นตัวนำจะเป็นตัวชี้เป้า
ฮะ
คือคนที่เขาบังคับเนี่ยเขาบังคับตัวนำตัวเดียวอ่าพอแล้วก็พอชี้เป้าปั๊บก็ ให้โดรนที่เหลือเนี่ยเป็นกามิกาเซ่พุ่งชนเลย
อืม
อันนี้จะเกิดการระเบิดอย่างรุนแรงได้นะครับ
ระยะปฏิบัติการเนี่ยที่น่ากังวลก็คือมันจะไม่สามารถควบคุมได้ไกลมากนัก
ครับ ครับ
ในทางทฤษฎีคือระยะประมาณ หนึ่งถึงสอง กิโลเมตร
ครับ
ปฏิบัติการจริงอาจจะใช้อยู่ที่ ห้าร้อยถึงหกร้อย เมตรเท่านั้นนะฮะ
ครับ
เน้นโจมตีเป้าหมายที่อยู่ไม่ไกลจากหน้าแนว
ครับ
นะครับการป้องกันเนี่ยก็คือเหตุผลคือขนาดเล็กบินเร็วมีโดรนดัดแปลงปรับปรุงวิธีการหลีกป้องกันใหม่ๆได้เสมอ
ครับ
บินฉวัดเฉวียนใช้ปืนยิงทำลายได้ยากก็เลยต้องหาระบบป้องกัน
ใช่ครับอันนี้ก็คือจุดแข็งของโดรนนะครับแต่อาจารย์ก็บอกเหมือนให้อุ่นใจนะว่าคือจริงๆแล้วมันก็สร้างความเสียหายไม่ได้เยอะมากเพราะว่าด้วยข้อจำกัดของมันนะครับเพราะตัวมันเล็กนะครับมันก็เนี่ยมาทีละลูกสองลูกอะไรเงี้ยนะครับระเบิดนะยกเว้นมากันเป็นฝูงซึ่งจริงๆแล้วกัมพูชาก็อาจจะยังไม่ได้มีศักยภาพขนาดนั้น
ครับ อืม
คือจะมันไม่ถึงขั้นยูเครนอ่ะที่ไปกันเป็นกองทัพโดรนทีละห้าหกสิบลำอ่ะ
ครับ
อ่านะฮะมันก็ไม่ถึงขนาดนั้นฉะนั้นเนี่ยการสร้างความเสียหายเนี่ยอาจารย์ก็บอกว่าถ้าเผื่อมันประสบความสำเร็จได้จริงเนี่ยเขาบอกว่า ของยูเครนเนี่ยผลิตกันเป็นล้านลำแล้วนะ
โอ้โหเยอะมาก
ก็ยังก็ยังไม่สามารถเผด็จศึกกันได้อ่ะ
อืมอืมอืม
อ่าฉะนั้นมันก็โอเคมันสร้างความเสียหายได้ไปเรื่อยๆเพียงแต่ว่ามันก็ไม่ได้ถึงขนาดทำให้สงครามยุติหรือทำให้เกิดการแพ้ชนะได้อย่างเด็ดขาด
ครับ แต่คราวนี้ภายใต้การเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญของโดรนกัมพูชาเนี่ย
ครับ อืม
แล้วก็ยังไม่นับรวมว่าเอ๊ะคนกัมพูชาจะมีทักษะที่จะบังคับได้ขนาดนั้นเลยเหรอตอนนี้คนก็เริ่มตั้งสมมติฐาน
ครับ ครับ
ว่าเอ้ยเอามาเอาเข้ามากันหมดเลยหรือเปล่าคือมาทั้งโดรนมาพร้อมคนขับ
ครับ
แล้วก็มาพร้อมตัวอาวุธระเบิดด้วย
อืมอืม
คือกังวลตรงนี้ว่ายังมีท่อน้ำเลี้ยงอยู่จากฝ่ายต่างประเทศหรือไม่
ครับ ครับ
อันนี้เป็นความกังวล
ใช่ครับฉะนั้นก็ก็เราก็ต้องดำเนินหลายยุทธการด้านหนึ่งที่คุณยอดพูดไปแล้วก็คือการไปทำลายเป้าหมายที่เป็นท่อน้ำเลี้ยงแบบเงินสีเทาของเขาส่วนอีกด้านหนึ่งก็คืออาจจะต้องบินไปคุยอย่างที่ท่านทูตพิสารบอก
อืม ครับ อ่า ครับ
มหาอำนาจนะหรือชาติที่ผลิตโดรน
ใช่
อ่ะไปคุยแล้วก็ต้องพยายามที่จะกดดันไม่ให้ ส่งมาเพิ่มให้กับกัมพูชาไม่ใช่มาเติมตลอดนะไม่ว่าจะการสั่งซื้อทางอย่างเป็นทางการหรือสั่งซื้อใต้ดินก็ตามเนี่ยมันสกัดได้หมด
ครับ อืม ครับ